มันเคยจบไปแสนหนึ่ง
ป้ายแดงคันนี้ต้องมีแปดแสนกว่าผมเปิดหกหมื่น
ถูกต้องครับ เกียร์ดีแม็กครับสปาร์คครับ
อีซูซุ
สองจุดห้าเอส
ฮะเฮ้ยต้นต้น
ครับ
ต้นโยกดิ โยกดิเฮียไม่ออกแรงเลยอะช่วงนี้ฝนก็ตกเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะ ช่วยไม่ได้ครับต้องเอาเขาออกไปอย่างเดียว
เอาเอาเอาใครใช่ไหม
เอาไอ้ปิ๊กเนี่ยออกไป รถที่ราคาตกเยอะคือแบรนด์รองแบรนด์หลักอย่างเช่น Toyota Honda Isuzu ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เอามาขายตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคาซื้อเข้านะไม่ใช่ราคาขายหน้าร้านนะถ้าราคาขายหน้าร้านคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นคุณซื้อรถ Toyota Honda Isuzu นะครับราคาป้ายแดงหนึ่งล้านบาทพรุ่งนี้คุณเอามาคืนขายเต็นท์เขาซื้อคุณ เจ็ดแสน เฉลี่ยนะครับแล้วแต่บางรุ่นแล้วเต็นท์เอามาขายเท่าไหร่เต็นท์เอามาขายประมาณ แปดแสน โดยเฉลี่ยแล้วแต่แล้วผมพูดถึงภาพรวมแต่ถ้าเป็นแบรนด์รองอย่างเช่นมิตซูมาสด้าฟอร์ดนะครับเชฟนิสสันวันนี้ซื้อราคาหนึ่งล้านบาทเอากลับมาขายคืนเหลือประมาณ หกแสน กว่าบาทแล้วเขาไปขายหน้าร้านมัน เจ็ดแสน บวกลบรถแบรนด์หลักตก สามสิบ รถแบรนด์รองตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพแล้วแต่ปีเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมกำลังวางแผนไว้ว่าผมจะขายอันอื่นนอกจากเรื่องรถผมจะขายของบางอย่างราคา สองถึงสามร้อย นะครับเผื่อเพื่อนๆเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวไม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอีกประมาณสักสามเดือนเดี๋ยวเจอกันนะครับจะเอามาขายเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปขายต่อและกำไรนะครับกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
มันต้องขายเกี่ยวกับรถ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อาจจะเป็นอุปกรณ์ล้างรถอะไรประมาณนี้
มีรายได้อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมผมบอกให้ แต่ว่าไม่ใช่ยี่ห้อมึงอ่ะยี่ห้อใครก็ได้ไม่ใช่ยี่ห้อมึงอ่ะโอเค
ฝนจะตกแล้ว
โอ้เมฆดำปิดปื๋ยเลยครับช่วงนี้ฝนก็ตกเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะ
มืดมาแล้ว
ช่วยไม่ได้ครับต้องเอาเขาออกไปอย่างเดียว
เอาเอาเอาใครใช่ไหม
เอาไอ้ปิ๊กเนี่ยออกไป อ่าขอบคุณครับโอเคโอเคโอเค อย่างนี้รถคอกครับเพื่อนๆลำดับที่หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดนะครับเป็นอะไรครับคันนี้
โอ้คันนี้มาพร้อมเลย เกียร์ดีแม็กครับสปาร์คครับตัวนี้
อีซูซุ สปาร์คนะครับหัวเดียวนะครับมีคอกแถมให้ด้วยต่างหากนะครับ
ครับ เป็นรุ่น S ครับ สองจุดห้า S
ฮะเฮ้ยต้นต้น
ครับ
ต้นโยกดิ โยกดิเฮียไม่ออกแรงเลยอะ
จะพังไหม
โยกดิรถดีครับโยกแล้วไม่คว่ำแน่นอนโอเค
ครับ รถสวยรถสวย
คันนี้เปิดราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับลำดับที่หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
ครับ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด สองพันสิบห้า
ตัว S
รถหกปี
รุ่น S ครับกระจกไฟฟ้า
หน้าร้านขาย สามแสน ต้นผมเปิด สองแสนหนึ่ง พอใจไหม
บอกเอาไปเอาไป
ออกไปไม่รู้อะถ้าใครบอกปิ๊กออกไปถึงหนึ่งร้อยคนปิ๊กจะไม่ได้เห็นอยู่ที่สยามอินเตอร์เลย ผมทำตามเพื่อลูกค้าถ้าลูกค้า
ไม่มีคอมเมนต์เลย
ฮะ
เขาไม่เม้นเลย
ในไหน
ใน เฟซบุ๊ก ไม่เม้น
เอาเหรอโอเคถ้าใครไม่เม้นก็แปลว่าปิ๊กต้องออกไป Civic Dimension ผมเคยประมูลแล้วไล่ราคาแบบเนี้ยแปดชั่วโมงพูดแบบเนี้ยไม่ได้พูดแบบเร็วกว่านี้อีกแปดชั่วโมงติดต่อกันมอเตอร์ไซค์พันคันทำได้ครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วยังไงก็ทำได้
ใช่ Dimension ปีศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
มั่วดิมีมั่วบ้างแต่คนฟังมันก็มั่วตามกูมันก็ยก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 แล้วก็เอาไปเออเออมั่วด้วยกันคนซื้อก็มั่วคนขายก็มั่วเนี่ยมั่วมันถึงมีอย่างเงี้ยลูกค้าครับอย่าไปเอาความสมบูรณ์แบบในชีวิต
พันเจ็ดเครื่องพันเจ็ด
ความสมบูรณ์แบบไม่มีจริงเข้าใจไหมครับจะรอพร้อมนู่นพร้อมนี่พร้อมเงินก่อนพร้อมความรู้พร้อมมึงพร้อมแล้วมึงทำมึงยังไม่ต้องทำหรอกครับผมทำแบบกูไม่พร้อมเนี่ยครับกูทำเรื่อยๆไม่พร้อมแล้วค่อยๆแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆอย่ารอความพร้อมมันไม่มีจริงนะครับค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปนะครับผมฝากเพื่อนๆด้วยบางคนบอกอยากอยากจะสำเร็จอยากจะรวยอ้างนู่นอ้างนี่อ้าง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 พ่ออ้างแม่อ้างลูกอ้างเพื่อนห้างอ้างทุกคนมึงโทษตัวเองอย่างเดียวพอถ้าตัวเองมึงไม่เริ่มไม่ต้องมันไม่ต้องอ้างอะไรทั้งนั้นล่ะสามสิบสี่
เกรดดีเกรดดี
อ้าเปิดได้ทุกคันเลยกล้องมา
อ่าเดี๋ยวผมเปิดดูแล้วมันดียังไง
เออ
เดี๋ยวมาพิสูจน์กันเลยดีกว่า
เช็คเลย
อ๋อพี่เนี่ยโดนท้ายจริงด้วย
อะไรโดนแค่ที่เกรดดีพูดเป็นเล่นนะ
นี่ฮะโอ้พี่เข้านี่เลยเนี่ยนี่นี่
โดนแค่เนี้ยโดนนิดเดียวเอง
ตะเข็บมันไม่เดิมฮะ
โดนแค่ตะเข็บนิดเดียวเองเกรดดีแล้ว
ครับซ้ายขวา
มันใช่เหรอต้นโดนแค่นี้เองนะ
ใช่ครับ
แค่เนี้ยนะ
ไม่ถ้าเราถ้าเราบอกถ้าเราใส่ซีปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าแย้งเลยขอคืนเลย Okay.
โดนแค่เนี้ยนิดเดียวเป็นเกรดดีเลยแต่ถ้า A B C ไม่มีโดนซอกตะเข็บเดิมหมดเนี่ย
ครับ
เนี่ยดูดิอันนี้เดิมตะเข็บเดิม
หน้าสวยเลยนะ
อันนี้ไม่เดิมแค่นี้เองเป็นเกรดดี
เป็นผมผมเอา
ซื้อไปเถอะแม่งรถสวยไปทำตะเข็บเอา
หน้าสวยเลย
คือบางทีดีมันก็ไม่ได้แย่นะคือโดนแค่เนี้ยแบบรถชนท้ายตุ่มแค่เนี้ยโดนแค่เนี้ยโอ้โหข้างหน้า ไม่มีเลยข้างหน้าสวยกิ๊บเลย Civic นะครับ Dimension ตัว
Dimension
อาร์ เอส นะครับ
ปีศูนย์สี่ครับ
ตัวนี้ปีศูนย์สี่ สิบเจ็ดปี
ถูกมากมันเคยจบไปแสนหนึ่ง
ป้ายแดงคันนี้ต้องมีแปดแสนกว่าผมเปิดหกหมื่น
ถูกต้องครับ
หกหมื่น
ออโต้นะคันนี้
ออโต้เกรดอะไรครับคนนี้
อ่าคันนี้เป็นเกรดดีครับ
เกรดดีอีกแล้วเกรดดีอีกแล้วมันมีโดนนิดแตะหน่อยช่างมันรถจะแตะเติมอย่าไปสนใจเอาไว้ราคาแม่งถูกซื้อได้ขับได้จบเลยคันนั้น
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน เป็นตัวอะไรนะ
โซโลนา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 
ระยอง โซลูน่า โซลูน่าซื้อประมูล Facebook เราจบ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทขับไประยองโอ้โหมึงใจถึงมากแล้วคนขับน้ำหนักต้องมีหนึ่งร้อยสามสิบโลถามเข้ามาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบโลขับไประยองโอ้โหกลัวกลัวนะครับเพราะรถหลักหมื่นเนี่ยขับไกลๆผมก็เสียเหมือนกันต้องเอาไปเช็คสภาพเรียบร้อยก่อนที่จะขับไปไกลๆนะครับกังวลเหมือนกันนะเพราะมือสองเราไม่รู้ว่าใครใช้อะไรยังไงนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอะไรมีปัญหาไหมเช็คเรียบร้อยก่อนเข้าบีควิกก่อนแล้วค่อยจะขับไปไหนไกลๆค่อยว่ากันอันนี้ต้องระวังนะครับใครหานะเห็นจอดมานานเหลือเกินนะครับตัวนี้เป็นโฟกนะครับโฟกคาราเวลป้ายแดงอยู่สามล้านกว่าบาทนะครับเปิดราคารู้สึกจะมาหกแสนนะครับป้ายแดงสามล้านกว่าบาทหน้าร้านขายอยู่แปดแสนกว่ารถสวยมีกระจกกันด้านหลังด้วยนะครับเปิดอยู่หกแสนกว่าบาทท่านใดสนใจเชิญเลยนะครับ
ขับถึง
อ้าวล็อกทีอย่างเงี้ยมึงล็อกทีอย่างเงี้ยจะล็อกกูจะขายมึงก็ล็อกไอ้ที่กูไม่ขายมึงก็ไม่ล็อกรถสวยกิ๊บเลยลูกค้า นะครับเนี่ยมีกระจกตรงข้างหลังด้วยนะครับปิดกั้นนะครับกั้นนะครับคันที่กูอยากขายมึงก็ไม่คันที่กูอยากขายมึงก็ล็อกคันที่กูไม่อยากขายมึงก็ไม่ล็อกเออไป
ถ้าปลายปีรถจะถูกกว่านี้ไหมครับ
ไม่รู้อ่ะถ้ากูรู้กูก็คงเก็งกำไรซื้อรถแล้วแหละแต่กูคิดว่ารถยึดคงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับมันยิ่งเยอะยิ่งถูกใช่แต่ผมตอนนี้รัฐบาลมันแบบปึ๊บอัพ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 เนี่ยกูเดาไม่ได้ กูไม่รู้พรุ่งนี้เดี๋ยวยึดพรุ่งนี้ไม่ยึดกูงงกูปรับไม่ถูกกูรู้กูมีหน้าที่ขายกูขายต่อไปเรื่อยๆแต่ถามว่าราคารถไม่มีคำว่าขึ้นราคารถมีแต่ลดลดลดแล้วถ้ามึงรอวันนี้ลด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 อ่ะมึงไม่ต้องซื้อรถหรอกเพราะว่ามึงจะรอรถไปเรื่อยๆ
Okay.
ครับ
ฉะนั้นมึงซื้อได้มึงซื้อเลยซื้อแล้วใช้ประโยชน์ได้มึงซื้อไปเลยเวลาจะซื้อรถไม่ต้องรอมันลดลดลดเอาว่ามึงพอใจไหมถูกหรือยังพอใจหรือยังถ้าถูกแล้วพอใจซื้อเลยถ้ามึงรอลดลดลดไม่ต้องซื้อเพราะมาจอดด้วยกระบะสีเหลือง
Okay.
Smart Cab ตัวนี้
ไม่รู้มันคิดเอาอะไรหัวอะไรมาคิดมันเอา
หนึ่งจุดสี่
สีเหมือนขี้มาเลยครับ
เอ้ย สองจุดสี่ อี
รถกระบะลำดับที่หนึ่งศูนย์แปดแปดไม่ต้องพักกันละงานนี้เปิดราคาสองแปดห้านะครับ
ปีสิบหกครับ
ปีสิบหก
ครับ
รถห้าปีมันซิ่งตรงไหนวะกูเห็นไปแค่แต่งสีเฉยเองไม่ต้องซิ่งเลยเครื่องเครื่องเหมือนเดิมล้อแม็กดู
ใส่แม็กใส่อะไรแล้ว
ดูใครอยากได้คันนี้เบ็ดเสร็จสามแสนแต่หน้าร้านขายอยู่สามแสนปลายๆสามแสนแปดก็ซื้อถูกกว่าแปดหมื่น
นี่แม็ก เขาใส่แม็กใส่อะไรมาแล้ว
โอ้โหนี่นะไอ้รถแบบนี้นะบอกให้เลยต้องท่านี้ ต้องท่านี้เลย รถแบบนี้นะครับลูกค้าผมบอกให้ได้ไหมเต็นท์ซื้อกดชิบหายแต่เวลาขายโคตรแพงเพราะว่าอะไรไหมรถพวกนี้เต็นท์ส่วนใหญ่เขาไม่ซื้อกันคนทั่วไปเขาไม่ซื้อมันต้องเป็นคนพิเศษที่ชอบรถพวกซิ่งๆแบบนี้
ใช่แต่งซิ่ง
แล้วเต็นท์ไหนที่ซื้อกำไรคันนี้แม่งเป็นแสนๆเลยบอกเลยไอ้พวกกระบะซิ่งมาซื้อกูถูกก็เป็นแสนกูบอกให้เลยแล้วจัดไฟแนนซ์ท่วมไม่ต้องดาวออกรถได้เลยคอมเมนต์ไม่มีเลยเงียบมากครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ